สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์กันอีกแล้วนะคะ สำหรับวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาที่หนึ่งวันนี้ก็จะมีภาระงานทั้งหมดสองหน้าด้วยกัน นั่นก็คือหน้า ห้าสิบแปด และหน้า ห้าสิบเก้า ค่ะ สำหรับหน้า ห้าสิบแปด นะคะ เด็กๆจะเห็นว่ามีช่องว่างสี่เหลี่ยมใหญ่ๆเลยที่ด้านบนของหน้า ห้าสิบแปด ซึ่งตรงช่องว่างนั้นจะให้เด็กๆเอาไว้สำหรับติดภาพสภาพแวดล้อมที่คุณครูได้ส่งให้กับเด็กๆทางไลน์กลุ่มของผู้ปกครองนะคะ ซึ่ง ภาพที่ส่งให้ไปก็จะเป็นภาพนี้ค่ะ เด็กๆคนที่มีเครื่องปริ้นอยู่ที่บ้านนะคะ เด็กๆก็สามารถที่จะให้ผู้ปกครองปริ้นแปะได้เลย แต่ถ้าสมมุติว่าไม่มีเด็กๆก็ไม่ต้องให้ผู้ปกครองเดือดร้อนนะคะ ตอนเปิดเทอมก็สามารถที่จะนำแบบฝึกหัดมาที่โรงเรียนแล้วเดี๋ยวคุณครูก็จะแปะให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูภาพนี้กันชัดๆเลยนะคะ ว่าเป็นภาพเกี่ยวกับอะไร นักเรียนคงจะเห็นกองไม้นะคะ ที่อยู่ด้านหน้าแล้วนะคะ ที่วางกองอยู่บนพื้นดิน นั่นก็คือกองไม้ที่เกิดจากการตัดไม้นะคะ ที่เกิดจากการตัดไม้ของมนุษย์นั่นเอง ด้านหลังจะเป็นผืนป่าที่มีต้นไม้เยอะแยะเต็มไปหมด แต่ว่าเขาได้ทำการตัดไม้มากองเต็มไปหมดเลยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามกันว่า เอ๊ะ การที่เขาตัดไม้เนี่ย ทำไมต้องตัดแล้วจะส่งผลกระทบต่อใครบ้าง อ่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ สำหรับข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งเด็กๆดูที่เมาส์คุณครูนะคะ เขาถามว่าข้อหนึ่งจากภาพสภาพแวดล้อมนี้คือบริเวณใด แน่นอนค่ะ สภาพแวดล้อมที่เราเห็นในภาพเมื่อกี้ก็คือเป็นบริเวณป่าไม้นั่นเอง เด็กๆก็เขียนปออาปา ปาไม่เอกป่านะคะ มอไอไมไมไม่โทไม้ ป่าไม้นั่นเองนะคะ อ่า เด็กๆเขียนเลยนะ ถ้าใครไม่ทัน เด็กๆก็ใช้การหยุดวิดีโอไว้ชั่วคราว หรือว่าเรากด pause นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสอง ถามว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมในภาพเกิดขึ้นจากสาเหตุใด สภาพแวดล้อมที่เห็นเมื่อกี้นะคะ ก็เป็นการตัดไม้ ถามว่าเกิดจากสาเหตุใด อ่า ไม้กองขนาดนั้น นั่นก็เป็นเพราะคนค่ะ คนไปตัดต้นไม้ เด็กๆก็เขียนสั้นๆนะคะว่าคนตัดต้นไม้ ซึ่งต้นไม้เหล่านี้นะคะ เป็นที่ต้องการของมนุษย์มาก เพราะว่ามนุษย์จะเอาต้นไม้เหล่านี้มาใช้ในการสร้างสิ่งต่างๆ เช่นสร้างบ้านเรือน ทำเฟอร์นิเจอร์ โต๊ะตู้เตียง แล้วก็ของใช้อื่นๆ มาทำเสาบ้านแบบนี้นะคะ ซึ่งไม้ในป่าเนี่ยไม่มีใครเป็นเจ้าของนะคะ เป็นสิ่งที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของ แต่การที่เขาตัดไม้เนี่ยสามารถทำได้ไหม ทำได้ถ้าเขามีการขออนุญาต แต่บางทีส่วนใหญ่จะเป็นการลักลอบไปตัดมากกว่านะคะอ่ะเด็กๆก็เขียนไปนะคะว่าสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงก็คือเกิดจากคนตัดต้นไม้ ต่อไปค่ะข้อที่สามค่ะ ดูเมาส์ครูส้มนะ การเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมในภาพ การเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมในภาพ ส่งผลกระทบ ต่อการดำรงชีวิตของพืชและสัตว์อย่างไร จากภาพเมื่อกี้ที่เราดู การเปลี่ยนแปลงจากเดิมมีต้นไม้เต็มป่าไปหมดแต่ถูกตัดเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของพืชและสัตว์อย่างไรเราต้องมาแยกกันก่อนนะ สำหรับพืชแล้วนะคะ การตัดไม้อะแน่นอนพืช จะต้องตายลง ถูกตัดและ ลำต้นกับรากขาดออกจากกัน ไม่สามารถรับน้ำรับอาหารได้แล้ว ดังนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับพืชนั่นก็คือต้นไม้จะสูญพันธุ์ค่ะ ถ้าตัดเยอะเข้าเยอะเข้าโดยที่ไม่มีการปลูกขึ้นทดแทน ต้นไม้เหล่านั้นจะสูญพันธุ์ คำว่าสูญพันธุ์ก็คือหายจากโลกนี้และไม่มีต้นไม้ อีกเลยนั่นเองนะคะ อ่ะแล้วต่อแล้วมีผลต่อสัตว์อย่างไร แน่นอนค่ะ สัตว์เนี่ยใช้ต้นไม้ใช้ป่าไม้เป็นแหล่งที่อยู่อาศัย แหล่งอาหาร แหล่งสืบพันธุ์และเลี้ยงดูลูกอ่อนและเป็นแหล่งหลบภัย ถ้าตัดหมดเลย ต้นไม้ไม่มีแล้ว สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือสัตว์จะไม่มีที่อยู่อาศัย และเมื่อไม่มีที่อยู่อาศัยเช่นเดียวกันก็จะไม่มีแหล่งอาหาร ไม่มีแหล่งสืบพันธุ์และเลี้ยงดูลูกอ่อน แล้วก็ไม่มีแหล่งหลบภัยในที่สุด สัตว์เหล่านั้นก็จะตายลงไปนั่นเองนะคะ ถึงตรงนี้แล้วเด็กๆคนไหนที่ เขียนยังไม่เสร็จให้หยุดวิดีโอนี้ไว้ชั่วคราวก่อนนะคะ หรือเด็กๆจะเติมข้อความอื่นว่าสัตว์ตาย หรือว่าสัตว์ไม่มีอาหารกินก็ได้ แต่อันนี้ครูส้มใช้การอธิบายแล้วก็ให้เด็กๆเขียนแค่ข้อความสั้นๆนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเด็กๆจะเหนื่อยจนไม่อยากจะเรียน เมื่อไม่อยากจะเรียนก็จะส่งผลกระทบกับ การทำงานด้วยนะคะอ่ะใครจะหยุดวิดีโอนี้ไว้ก่อนก็ได้นะคะ ส่วนครูส้มก็จะไปต่อที่หน้า ห้าสิบเก้า เลยนะคะ เด็กๆไปดูต่อหน้า ห้าสิบเก้า นะ หน้า ห้าสิบเก้า อันนี้เป็นส่วนที่ครูส้มเก็บคะแนน ครูส้มจะไม่ได้เฉลยนะคะ เด็กๆลองฟังแล้วก็ลองคิดลองเติมนะคะ สำหรับหน้า ห้าสิบเก้า ให้นำตัวอักษรหน้าข้อความเติมลงในช่องว่างให้สัมพันธ์กับภาพ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละสองข้อนะคะ สำหรับด้านบนเด็กๆสังเกตจะมีกอไก่ ขอไข่ คอควาย และงองู นั่นหมายความว่า นั่นหมายความว่าเด็กๆจะเลือกเอากอไก่ ขอไข่ คอควาย แล้วก็งองูมาเติม ไม่ต้องเขียนทั้งประโยคนะ เรามาดูกันเลยนะคะ กอไก่อ่านว่าแหล่งอาหาร ขอไข่แหล่งเลี้ยงดูลูกอ่อน คอควายแหล่งที่อยู่อาศัย งองูแหล่งหลบภัยค่ะ เรามาดูข้อที่หนึ่ง สิงโตกินน้ำในแหล่งน้ำ แสดงว่าที่แหล่งน้ำแห่งนี้ เกี่ยวข้องอย่างไรกับสิงโต ระหว่างกอไก่เป็นแหล่งอาหารของสิงโต ขอไข่เป็นแหล่งเลี้ยงดูลูกอ่อนของสิงโต คอควายเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสิงโต หรืององูเป็นแหล่งหลบภัย สิงโตกินน้ำในแหล่งน้ำ แสดงว่าแหล่งน้ำเป็นอะไรกับสิงโต ระหว่างเป็นแหล่งอาหาร ขอไข่เป็นแหล่งเลี้ยงดูลูกอ่อน คอควายเป็นแหล่งที่อยู่อาศัย หรืององูเป็นแหล่งหลบภัย เติมเลยนะคะ กอไก่ ขอไข่ คอควาย หรืององู ต่อไปเป็นข้อที่สอง แม่นกป้อนอาหารลูกนก แม่นกป้อนอาหารลูกนก แสดงว่าบนต้นไม้นี้ที่มีลูกนกอยู่แล้วแม่นกป้อนอาหาร ตรงนี้แม่นกและลูกนกอยู่ด้วยกัน แล้วก็เอาอาหารมาเลี้ยงลูก แสดงว่าต้นไม้แห่งนี้เป็นแหล่งอะไรให้กับทั้งแม่และลูกนกระหว่างกอไก่แหล่งอาหาร ขอไข่แหล่งเลี้ยงดูลูกอ่อน คอควายแหล่งที่อยู่อาศัย งองูแหล่งหลบภัย แม่นกป้อนอาหารลูกนกบนต้นไม้นี้ แสดงว่าต้นไม้นี้เป็นแหล่งอะไรสำหรับแม่นกและลูกนก กอไก่แหล่งอาหาร ขอไข่แหล่งเลี้ยงดูลูกอ่อน คอควายแหล่งที่อยู่อาศัยและงองูแหล่งหลบภัย เด็กๆเลือกตัวอักษรมาเติมเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสาม แม่เป็ดเลี้ยงดูลูกเป็ด อ่า เขาเลี้ยงดูลูกเป็ดอยู่บริเวณ พื้นดินนะคะ แล้วก็มีหญ้าปกคลุมเล็กน้อยนะคะ แสดงว่าบริเวณนี้เป็นแหล่งอะไรสำหรับแม่เป็ดและลูกเป็ด กอไก่แหล่งอาหาร ขอไข่แหล่งเลี้ยงดูลูกอ่อน คอควายแหล่งที่อยู่อาศัย งองูแหล่งหลบภัย แม่เป็ดเลี้ยงดูลูกเป็ด บริเวณนี้ แสดงว่าบริเวณนี้เป็นแหล่งอะไรสำหรับแม่เป็ดและลูกเป็ด ระหว่างกอไก่แหล่งอาหาร ขอไข่แหล่งเลี้ยงดูลูกอ่อน คอควายแหล่งที่อยู่อาศัย งองูแหล่งหลบภัย เด็กๆสามารถใช้ตัวเลือกซ้ำได้นะคะ ต่อไปเป็นข้อสี่ ปลาอาศัยอยู่ในน้ำ แสดงว่าน้ำ เป็นแหล่งอะไรสำหรับปลา ระหว่างกอไก่แหล่งอาหาร ขอไข่แหล่งเลี้ยงดูลูกอ่อน คอควายแหล่งที่อยู่อาศัย งองูแหล่งหลบภัย ปลาอาศัยอยู่ในน้ำ แสดงว่าน้ำเป็นแหล่งอะไรสำหรับปลา กอไก่แหล่งอาหาร ขอไข่แหล่งเลี้ยงดูลูกอ่อน คอควายแหล่งที่อยู่อาศัย งองูแหล่งหลบภัย เติมได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นข้อที่ห้า ข้อที่ห้า นกกระยางหาปลาในแม่น้ำ นกกระยางหาปลาในแม่น้ำ แสดงว่าที่แม่น้ำนี้เป็นแหล่งอะไรสำหรับนกกระยาง กอไก่เป็นแหล่งอาหาร ขอไข่แหล่งเลี้ยงดูลูกอ่อน คอควายแหล่งที่อยู่อาศัย งองูแหล่งหลบภัย นกกระยางหาปลาในแม่น้ำ แสดงว่าแม่น้ำแห่งนี้เป็นแหล่งอะไรสำหรับนกกระยาง กอไก่แหล่งอาหาร ขอไข่แหล่งเลี้ยงดูลูกอ่อน คอควายแหล่งที่อยู่อาศัย งองูแหล่งหลบภัย ข้อที่หก ปลาการ์ตูนซ่อนตัวในปะการัง ปลาการ์ตูนซ่อนตัวในปะการัง เห็นไหมคะว่ามีปลาการ์ตูนอยู่หนึ่งตัว แล้วก็ซ่อนตัวอยู่ในปะการัง แสดงว่าที่ปะการังเนี่ย เป็นแหล่งอะไรสำหรับปลาการ์ตูน ระหว่างกอไก่แหล่งอาหาร ขอไข่แหล่งเลี้ยงดูลูกอ่อน คอควายแหล่งที่อยู่อาศัย งองูแหล่งหลบภัย ปลาการ์ตูนซ่อนตัวอยู่ในปะการัง แสดงว่าปะการังเป็นแหล่งอะไรสำหรับปลาการ์ตูนระหว่างกอไก่แหล่งอาหาร ขอไข่แหล่งเลี้ยงดูลูกอ่อน คอควายแหล่งที่อยู่อาศัย งองูแหล่งหลบภัย เด็กๆเติมตัวอักษรให้ครบทั้งหกข้อนะคะ อ่า สำหรับวันนี้งานมีแค่นี้นะ ครูส้มต้องไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะเด็กๆ